วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทใหม่ที่พลิกโฉมมิดฟิลด์ตัวรุกในเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Tracking Attacking Midfielder หรือมิดฟิลด์ตัวรุกจอมไล่ล่าครับ บทบาทนี้คือการผสมผสานการทำเกมรุก เข้ากับเกมรับที่ดุดันในแนวหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ Tracking Attacking Midfielder คือบทบาทที่มอบความรับผิดชอบในเกมรับให้กับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก หรือ AMC อย่างชัดเจน เขาไม่ได้มีแค่หน้าที่สร้างสรรค์เกมเหมือน AP หรือ Free Role เท่านั้น แต่ยังต้องมีพลังงานหรือ Work Rate และความดุดันหรือ Aggression สูง เพื่อเข้าไล่กดดันกองหลังและมิดฟิลด์ตัวรับของคู่แข่งทันทีที่เสียบอล บทบาทนี้เหมาะสำหรับทีมที่ใช้แท็กติก pressing สูง โดยต้องการให้ผู้เล่นหมายเลข สิบ มีส่วนร่วมในการแย่งบอลคืนตั้งแต่ในพื้นที่แดนบนของคู่แข่ง หน้าที่หลักๆของ Role Tracking Attacking Midfielder มีหน้าที่ในการนำทีม Pressing โดยจะวิ่งตรงเข้าหาผู้เล่นคู่แข่งในแนวรับและมิดฟิลด์ตัวรับทันที เพื่อทำลายจังหวะ Build Up ของคู่แข่งอย่างรวดเร็ว เมื่อแย่งบอลได้สำเร็จ เขาจะเปลี่ยนเป็นผู้สร้างสรรค์เกม หรือตัวจบสกอร์เพื่อโจมตีคู่แข่งที่กำลังเสียกระบวนทันที แล้ววิ่งยังไง หรือยืนตรงไหน Out of possession จะยืนสูงในตำแหน่ง AM และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เพื่อเข้าประชิดตัวกองหลังตัวกลาง หรือมิดฟิลด์ตัวรับของคู่แข่งทันที การเคลื่อนที่ของเขาคือ การวิ่งอย่างดุดันเพื่อจำกัดเวลาและพื้นที่ในการเล่นบอลของคู่แข่ง ใน In Possession เขาจะกลับไปยืนในตำแหน่ง AM และทำหน้าที่เชื่อมเกมและสร้างสรรค์โอกาสให้กับกองหน้า โดยอาศัยทักษะการจ่ายบอลและวิสัยทัศน์ของตัวเอง มาดูกันว่าค่าพลังหลักๆ ที่จำเป็นสำหรับบทบาท Tracking Attacking Midfielder มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง. Work Rate อัตราการทำงานต้องสูงลิ่ว เพื่อรักษาความเข้มข้นของการ pressing ตลอด เก้าสิบ นาที สอง. Stamina ความอึดจำเป็นอย่างยิ่งในการวิ่งไล่กดดัน และกลับไปเล่นเกมรุกอย่างต่อเนื่อง สาม. Aggression ความดุดันในการเข้าปะทะ และไล่บี้เพื่อแย่งบอลคืนมาในแนวหน้า สี่. Anticipation การคาดการณ์เพื่ออ่านจังหวะการจ่ายบอลและเลือกจังหวะที่ถูกต้องในการ pressing ห้า. Tackling การเข้าสกัด แม้ไม่ใช่หน้าที่หลัก แต่ก็จำเป็นในการแย่งบอลคืนเมื่อเข้าถึงตัวคู่แข่ง หก. Vision Passing วิสัยทัศน์ เพื่อเปลี่ยนบอลที่แย่งมาได้เป็นการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ Tracking Attacking Midfielder ที่ดี ต้องมีความสมดุลระหว่างความสามารถทางกายภาพ Work Rate Stamina และความสามารถในการอ่านเกม แม้เขาจะไม่ต้องการทักษะการสร้างสรรค์เกมที่สูงเท่า AP แต่ก็ต้องมี Passing ที่ไว้วางใจในการเริ่มเกมรุกหลังจากการแย่งบอล สรุปแล้ว บทบาท Tracking Attacking Midfielder เหมาะสำหรับผู้จัดการทีมที่ใช้แท็กติก Gegenpress หรือ High Press และต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกที่มีความรับผิดชอบสูงในเกมรับ เขาคือผู้เล่นที่มอบพลังงาน ความดุดัน และความสามารถในการแย่งบอลคืนในพื้นที่แดนบน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการทำลายเกมของคู่แข่ง ตัวอย่างนักเตะในโลกจริงที่เหมาะกับสไตล์นี้ Bernardo Silva หรือโทมัสมูเลอร์ ซึ่งเป็นผู้เล่นหมายเลข สิบ ที่มีอัตราการทำงานสูง และเป็นผู้นำในการเพรสซิ่ง เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตาม LenFM ไว้เลยนะครับ วิดีโอหน้าอยากให้ผมเจาะลึกบทบาทไหน คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น เอฟเอ็มทุกคลิปคือบทใหม่